คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับเราเดินทางกับนักเขียนที่ได้มีผลงานเข้าสู่รอบ shortlist ของซีไรต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาก็หลายท่านแล้วนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนักเขียนอีกท่านหนึ่งครับ หนึ่งในสิบที่จะมาพูดคุยกับเรา ซึ่งเป็นเจ้าของผลงานเล่มที่มีชื่อน่าสนใจเล่มหนึ่งนั่นคือวายังอมฤตพูดถึงตรงนี้ท่านคงนึกออกแล้วนะครับ จากปกของรายการและก็จากที่เราพูดกันมาเนี่ยอาจารย์อนุสรณ์ ติปยานนท์ครับ มาพูดคุยกับเราถึงที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้รวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย แล้วก็ที่สำคัญก็คือความรู้สึกที่นักเขียนมีต่อผลงานชิ้นนี้ครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราอาจารย์อนุสรณ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ครับ ยินดีครับ
ครับ อาจารย์ครับ สำหรับเล่มนี้เนี่ยก่อนหน้าที่เราจะเข้ารายการเนี่ยเราพูดคุยกันมาจำนวนหนึ่งแล้วล่ะว่าเออเล่มนี้ต้องใช้เวลาทั้งค้นทั้งเขียนเนี่ยนานพอสมควร อาจารย์เล่าที่มาที่ไปภูมิหลังของหนังสือเล่มนี้ให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับ คือ คือ อ่า ก็อย่างที่เกริ่นไว้ก็คือในส่วนหนึ่งก็คือตัว ตัวไอเดียเนี่ยมันมีมาตั้ง ตั้งแต่ตอนเด็ก แต่ไม่ใช่เป็นเชิงวรรณกรรมเนาะสมัยมหาวิทยาลัยเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมไป
ครับ ครับผม
เอ่อ ทานข้าว หรือว่าไปธุระแถวเทเวศเนาะ
ครับ ใช่
แล้วก็จะผ่านธนาคารชาติแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เป็นตึก
ครับ
เป็นอาคารที่สวย
ครับ
นะฮะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้ว่า เอ่อ เป็นมายังไงเนาะ จนมันมีช่วงหนึ่งไปในงาน ช่วงที่เขาจะเป็นเทศกาลนะครับ
ครับ
ก็น่าจะอาจจะช่วงสิ้นปีวันเฉลิมอย่างเงี้ย ก็ประดับไฟ
ครับ ครับ
รู้สึกโอ้โหนี่สวยมาก
ใช่
ก็รู้สึกว่าอยากรู้ว่าเป็นอาคารที่สร้างยังไงอะไรใช่ไหมครับก็ไปค้นยุคนั้นมันก็ไม่มี
ครับ
Google เนาะ
ครับ
นะครับ ก็เข้าห้องสมุด ก็เข้าห้องสมุดไล่ค้นไปถึงได้พบว่าอ๋อจริงๆนี่คือ นี่คือวังบางขุนพรหมของกรมพระนครสวรรค์วรพินิจใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าเออ ก็ ก็ตอนนั้นเราความรู้เรื่องการเมืองเราก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าใน ในตัวประวัติก็บอกเพียงแต่ว่า ผู้เป็นเจ้าของวังคือกรมพระนครสวรรค์เนี่ยก็ เอ่อ หลี หลีจะใช้คำว่าหลีกลี้จาก จากความขัดแย้งทางการเมือง ผมไม่ใช้คำว่าลี้ภัยเนาะ
ครับ
ก็หลีกลี้จากความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย ออกจากประเทศไทยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยคณะ คณะราษฎรเนี่ย
ครับ
หรือคณะราษฎรเนี่ยในปี สองสี่เจ็ดห้า ไปอยู่ที่ บันดุง ในเกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย
ครับ
ก็รู้แค่นั้นแต่ก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากโหคนเป็นเจ้าของวังขนาดนี้เนาะ
ครับ
ก็คิดว่าเออไปอยู่บันดุงจะคงก็คงมีมีมีวังใหญ่โตเนาะอะไรอย่างนั้น
ฮะ ใช่
ก็ก็คิดแบบนั้นไม่ได้ไม่ได้อะไรมาก รู้แต่ว่าอ่ะสถานที่ที่ที่ท่านไปอยู่ก็คือบันดุง
ครับ
ก็ตอนหลังเราก็มาเขียนหนังสือเขียนหนังสือไป สองสาม เล่ม สี่ห้า เล่มแล้วนะครับก็มีโอกาส ได้ไปไป อินโดนีเซียก็หลังจากเที่ยวชวาเรียบร้อยก็ก็อยากจะเปลี่ยนที่ขึ้นเขาเข้าไปที่มันใจกลางหน่อยก็ไปบันดุง
ครับ ครับ
พอไปบันดุงเนี่ยมันก็รู้สึกขึ้นได้ว่าเออจริงๆมันมี มันมีมันมีเรื่องของกรมพระนครสวรรค์อยู่นี่นะครับ
ครับ
คืนนั้นก็เลยค้นค้นว่าเออตำแหน่งของวังหรือที่ประทับของกรมพระนครสวรรค์ท่านอยู่ที่ไหน
ครับ
ก็พบ ก็จากเช้าวันรุ่งขึ้นก็เดินนะฮะเดินจากโรงแรมไป ก็น่าสนใจคือใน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 บันดุงนี่มีสองที่นะนอกจากตรงที่เป็นวังของกรมพระนครสวรรค์ก็ยังมีวงเวียนน่าจะใช้คำว่าวงเวียนสยาม
ครับผม อืม ครับผม
นะฮะ ซึ่งซึ่งก็โอเค อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าผมก็ไปถึงพระตำหนักก็พระตำหนักประเสปัน
ครับ
นะฮะก็ก็กลายเป็นร้านอาหารละ ก็ไปสั่งอาหารทานแล้วก็ขออนุญาตเขาเดินดูข้างในก็ยังเก็บไว้ดีนะฮะยังมีพระ
ครับ ครับ
ของกรมพระนครสวรรค์ครอบครัวหลายอย่างอยู่นะเจ้าทางร้านอาหารก็ดีเสร็จแล้วทะลุออกไปด้านหลังเนี่ยก็กลายอีกพระตำหนักหนึ่งเนี่ยก็กลายเป็นถูกเปลี่ยนเป็น
ครับ
โรงเรียนหรือเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กชั้นอนุบาล
อืม ครับ
นะครับ หรือ kindergarten เนี่ยนะครับเราก็
ครับ ครับ
เข้าไปดูไปคุยกับทาง คนที่เขาเป็นครูนะก็บอกว่าโอเคนี่ก็
ครับ
มีคนอินโดหรือคนพื้นที่เนี่ยก็ซื้อต่อจากทายาทหรือเช่าต่ออะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ผมก็ก็ก็อยู่ที่นั่นประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงนะฮะทั้งนั่งทานกาแฟดูนู่นดูนี่ คือก็รู้สึกว่าโอ้โหขนาดเนี้ยพูดง่ายๆเล็กกว่า วังบานขุนพรหมเนี่ยแทบจะเรียกว่าหนึ่งในสิบนะฮะ
ครับ
นะฮะ เล็กมากก็คือเล็กพื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่โตตัวอาคารก็เป็นชั้นเดียว
ครับ
นะครับ ก็พอพอกลับออกมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเออ ชีวิตของกรมพระเนี่ยท่านน่าสนใจ
ครับ
ตรงที่ว่าท่านเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในสยามก่อนการเปลี่ยนแปลงนะ
ใช่ๆ
นั่นคือสาเหตุที่คณะราษฎรต้องต้องกุมตัวท่านให้ได้ แต่แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย สถานที่ประทับหรือที่ที่ท่านเคยพำนักอยู่เนี่ย
ครับ
ทั้งสองที่คือวังบางขุนพรหมหรือตำหนักประเสบันเนี่ย
ครับ
ก็กลายเป็นของคนอื่นไปหมด
อืม
ไม่ได้มีอะไรที่เป็น ใช่ไหมฮะพูดง่ายๆเนาะเป็นสิ่งซึ่งซึ่งเหมือนกับว่าแสดงหลักฐานถึงความยิ่งใหญ่ของท่านน่ะนะฮะ
ครับ ใช่
เอ่อคนทั่วไปที่ผ่านแบงค์ชาติเหมือนผมเนี่ยถ้าไม่มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ก็อาจจะไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าอ่านี่เป็นวังบางขุนพรหมกรมพระนครสวรรค์คนที่ผ่านถนนตรงนั้นในบันดุงก็อาจจะไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าร้านอาหาร เล็กๆแห่งนี้เนี่ยเป็นที่ประทับของกรมพระนครสวรรค์
ใช่ครับ
ผมก็ได้ความคิดขึ้นว่าเออชีวิตมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ ขนาดไหนหรือว่ามีชื่อเสียงขนาดไหนในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวเนาะนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เป็นภาพที่เราเห็นและประทับใจตระหนักรู้แต่เมื่อการเวลาผ่านไปเมื่อหลายสิ่งหลายอย่างที่มันประกอบอยู่เนี่ยถูกดึงถูกถอด ถูก ระงับหรือถูก ลดทอนลงไปเนี่ยภาพเหล่านั้นมันก็จางหายไป
อืม
นะไม่ต่างจาก ภาพยนตร์หรือ ภาพฉายบนบนบนการละเล่นแบบหนังใหญ่หรือที่ในอินโดก็จะเป็นอันหนึ่งคือวายังกุลิตเนาะนะครับก็คือการเชิดหุ่น
ครับใช่ครับ ครับ
เมื่อแสงไฟหมดปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่เห็นภาพของหุ่นตัวนั้นบนบนฉากหลังอีกต่อไป
ใช่
ผมก็รู้สึกว่าเออเนี่ยผมผมอยากเขียนนิยายเรื่องที่มันมี ลักษณะของการแสดงให้เห็นถึงความไม่จีรังยั่งยืนของชีวิตอันดับหนึ่ง
อืม อืม
แล้วการมีชีวิตที่ซ้อนทับไปมาก็คือตัวตนที่ไม่แน่นอน
ครับ
ครั้งหนึ่งเราอาจจะเคยเป็นราชนิกูล
ใช่
แล้ววันหนึ่งเราก็อาจจะกลายเป็นผู้ที่ต้องหลบลี้ออกจาก บ้านเกิดเมืองนอน
ครับ
ครั้งหนึ่งเราอาจจะเป็นนายพลนายทหารที่มียศศักดิ์
ครับ
วันหนึ่งอาจจะเป็นชายคนหนึ่งที่เดินอยู่อย่างเงียบๆตามถนนโดยไม่มีใครรู้จัก
ครับ
ใช่ไหมฮะเออ
ใช่
ผมก็ผมก็ผมก็ใช้ concept นี้เขียนเรื่องวายังไอ้ตรง concept เนี้ยคราวนี้เนื่องจากมันเกิดอินโดมันก็ ก็มีหลายอย่างที่ค้นไปค้นมามันก็สัมพันธ์ไปสัมพันธ์มากับกับประเทศไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาเรื่องราวของกบฏในอยุธยานะฮะที่ถูกอัปเปหิมา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายอย่างซึ่งผมก็เขียนไปเขียนมามันก็สนุกเพลิดเพลินนะครับช่วงค้นข้อมูล
อืม ครับ
นั้นก็ ก็ถือว่าเป็นงานซึ่งพยายามจะพูดถึง การซ้อนทับระหว่างระหว่าง วิถีชีวิตที่ที่ดำเนินไปแบบ แบบคู่ขนาน
ครับ
นะฮะอย่างไฮริชเบิร์นเนี่ย ในตัวตัวเอกของเรื่องเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นไฮริชเบิร์นตัวจริงหรือบุหลันกับบุหลงเนี่ยก็เป็นคนคนเดียวกันแต่อยู่ในสองชื่ออะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
อ่าก็ก็เป็น concept ที่ที่ใช้ฮะ
ครับ แสดงว่าอาจารย์ระหว่างที่อาจารย์เกิดไอเดียเนี่ย อาจารย์ก็ค้นมาเรื่อยใช่ไหมฮะ ค้นค้นแล้วมาลงมือเขียนจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่อาจารย์
ครับใช่ ผมผมลงมือเขียนจริงๆน่าจะประมาณสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
ปลายๆเนาะ
ครับ
แล้วก็เขียนไปจนตลอดปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับผม
นะครับ แล้วก็เสร็จคือทยอยลงบางเป็นตอนๆในใน The Standard ด้วยแหละ เพราะว่าเนื่องจากมันมันมีเรื่องรายละเอียดเยอะ
อ๋อ
แล้วผมก็อยากลองทำ
ครับ ครับ
ลักษณะการเขียนแบบนั้นดูเนาะ
ครับ
ก็เสร็จสิ้นเป็นหนังสือเนี่ยน่าจะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือจริงๆวิธีการทำงานผมก็อย่างเงี้ยคือระหว่างที่ที่ที่ยังไม่ได้เขียนก็จะเก็บข้อมูล
ครับ
อย่างตอนนี้ก็กำลังเขียนนิยายที่เกิดในเขมรเนาะ
ครับ
เรื่องหมากผีผวน ซึ่งอันนี้ก็ก็เก็บข้อมูลมา สองสาม ปีแล้วเหมือนกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากตัวละครที่เป็นเป็นคนพม่าเนาะ ซึ่งอันนี้ก็ได้มาจากการที่เราเคยไปพม่าด้วยกันเนาะนะครับอันนั้นฉากในโรงแรมสแตรนอะไรพวกเนี้ย
ครับใช่ครับ ใช่ใช่
เป็นฉากที่ผมผมผมรู้สึกประทับใจ
ครับ
นะฮะ เอ่อย่างกุ้งหรือแม้แต่ เอ่อ เจดีย์กลางเมือง
ครับ
นะฮะ
ครับ
ย่างกุ้งพวกนี้หลายฉากผมก็รู้สึกว่าถนนที่อังกฤษตัดเป็นตารางให้พม่านี่ผมก็ประทับใจ ก็เป็นเรื่องตัวละครซึ่งซึ่งซึ่งเกี่ยวพันระหว่างพม่ากับเขมร ใช้เวลาเก็บข้อมูลเนี้ยตั้งแต่กลับจากพม่าปีหกสองเนาะ
ครับ
ก็เก็บตลอดนะฮะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับคุณผู้ฟังครับ คือตรงเนี้ยต้องบอกว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย อาจารย์อนุสรณ์แล้วก็คุณอังคารจันทาทิพย์เนี่ยเป็นนักเขียนไทยสองท่านที่ได้รับรางวัลเมอร่านะครับ รางวัลวรรณกรรมแม่น้ำโขง แล้วก็โชคดีปีนั้นผมได้ร่วมเดินทางไปที่ย่างกุ้งด้วยนะครับ เพราะเขามีการ มอบรางวัลที่นั่นนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปตามที่ต่างๆ แต่ผมยังอิจฉาอาจารย์อนุสรณ์อยู่นะ เพราะว่าท่านไปแล้วท่านมีโอกาสได้เดินทาง แล้วก็ไม่ ไม่ใช่แต่ช่วงปี หกสอง นะ ก่อนหน้านั้นผมก็ทราบอยู่ว่าท่านเดินทางบ่อยครั้ง ผมก็เลยอยากจะชวนอาจารย์คุยนิดหนึ่งครับว่าการเดินทางเนี่ยในแง่หนึ่งก็คือเป็นการเปิดโลกทัศน์แหละ แล้วก็ในฐานะนักเขียนนะการเดินทางได้ไปพบสัมผัสสถานที่จริง สัมผัสบุคคลหรือว่าเรื่องเล่าต่างๆที่มันยังคงตกค้างอยู่อย่างกรณีของ เอ่อ กรมพระนครสวรรค์ที่บันดุงเนี่ย ตรงนี้มันมีผลทำให้ในฐานะนักเขียนเนี่ยอาจารย์เกิดแรงบันดาลใจเกิดแล้วก็ได้ material ต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่คือคืออย่างพูดง่ายๆเนาะเราเราเราไม่เดินทางเนี่ยเวลาเราเขียนฉากอาหารที่เขากินเนี่ย
ครับ
ก็จะมันก็จะไม่รู้ว่ารสจริงๆมาถึงแม้เราจะเห็นในวิดีโอในอะไรเนาะอย่างเราไปชวาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังกินมืออยู่เนาะนะครับ
อืมอืม
ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
หรือว่าขึ้นไปบนไร่ชาในบันดุงอย่างเงี้ยอากาศที่หนาวเย็นหรือที่ไปทะเลทะเลที่เคยเป็นภูเขาไฟทะเลสาบที่เรียกว่าตะกุบันประหูเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งนั้นก็อยู่ในฉากในวายังเนี่ย
ครับ
คือตอนที่ผมไปเนี่ยไอที่มันเป็นกำมะถันมันลอยขึ้นมาเนาะ
อ๋อ
โหแล้วความรู้สึกเนี้ยคือมันต้องเขียนอยู่ในฉากหนึ่งเลยล่ะถ้าเราไม่เข้าไปตรงนั้นเราจะไม่รู้เลยว่าควันกำมะถันที่มันค่อยๆลอยมันเป็น
ครับ
มันมันดูจากภาพเนี่ยพอได้เนาะแต่ว่ากลิ่นไอของมันเนี่ยนะฮะที่มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหมันพอเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเรารู้เลยว่าคนชวานี่จริงๆอยู่กับการต่อสู้ภัยธรรมชาติค่อนข้างมาก
ครับ ใช่
เอาเป็นว่าอย่างเรื่องภูเขาไฟกรากาตัวนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
ไอ้จากตรงตรงตะกุบันประหูลงมาเนี่ยฮะมันมีหมู่บ้านที่ถูกลาวาตรงนั้นเนี่ยทำลายไปแล้วผมไปเดินเนาะมันจะมีลาวาอยู่ตามทางเหมือนนึกภาพเหมือนปอมเปอีอะนะ
ฮะฮะ
นะครับต้นไม้ที่เป็นคราบสีดำอะไรเงี้ยก็ไปกับไก
ครับ
อะไรแบบนี้ครับผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจำเป็นที่ต้องเดินทางเข้าไปในสถานที่ ไม่นับกับว่าเออเราก็ไปร้านหนังสือเพื่อจะค้นข้อมูลเกี่ยวกับชวาในช่วงที่เราเขียนนวนิยายซึ่งหลายอย่างเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้เนาะใช่ไหมอย่างก็ตามมันก็จะมีหนังสือมือสองมีภาพโปสเตอร์มีภาพโปสการ์ดใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ครับใช่
เอ่อที่ที่เล่าเรื่อง อะไรอย่างเนี้ยซึ่งผมก็จะซื้อหรือว่า
ครับ
collect มาเพื่อเพื่อจะเอามาใช้เป็น reference ในการเขียนฮะ
อือฮึ อือฮึ ครับ
คือจริงๆคือเดินทางเนี่ยมันคือการการต่อจิ๊กซอว์
ใช่
ของที่เรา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  เราร่างไว้หรือเราสเก็ตไว้ว่าเราต้องการให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้
ครับ ผมก็เลยคิดอยู่นะว่าตอนที่ไปพม่าด้วยกัน แล้วก็อาจารย์มาเฉลยตรงนี้ว่ากำลังเขียนเล่มใหม่อยู่เนี่ย ที่เชื่อมโยงระหว่างพม่ากับเขมรเนี่ย น่าสนใจมากครับอาจารย์ เราก็จะรออ่านเล่มต่อไปของอาจารย์ด้วยนะฮะ เออ น่าสนใจนะ แต่ผมยังไม่ให้อาจารย์แย้มตรงนี้หรอก ผมจะกลับมาที่วายังอมฤตนี่ก่อนว่าอาจารย์ในฐานะผู้เขียนเนี่ย อาจารย์ประทับใจอะไรในเล่มนี้มากที่สุดเนี่ย
คือจริงๆเนี่ยประทับใจหลายอย่างนะโอเคละประทับใจชีวิตกรมพระนครสวรรค์นั่นเรื่องนึง
ครับ ครับ
แล้วก็ประทับใจในในในการต่อสู้ของของพวก ขบวนการใต้ดินของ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 อินโดนีเซียหรือชวา
ครับ
นะ คือจริงๆมัน มันซับซ้อนเนาะจริงๆจริงๆเราอาจจะต้องพูดว่ามันเกือบจะเป็นแพทเทิร์นที่คล้ายๆกันแต่รายละเอียดต่างกันก็คือว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยญี่ปุ่นยึดหมดใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
คราวนี้ญี่ปุ่นมันก็จะยึดอ่าบางที่ก็โอเคละเป็นเป็นพื้นที่ที่คล้ายๆว่าเป็นเอกราชอยู่แต่เดิมเนาะอย่างไทยเราเนี่ยญี่ปุ่นก็ยึดเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ออกมาลักษณะเป็นอะไรที่เป็นสัญญานักแต่หมายถึงว่าการตัดสินใจตอนนั้นของรัฐบาลพิบูลเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องปรึกษาแม่ทัพใหญ่ของญี่ปุ่นซึ่งว่าไปแล้วอำนาจสิทธิ์ขาดมันก็มันก็มันก็ถูกเปลี่ยนมือโดยไกลๆเนาะ
ครับ ครับ ใช่
แต่ว่าอย่างเงี้ย อย่างญี่ปุ่นยึดลาว นะฮะญี่ปุ่นยึดอ่าเขมรอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
ครับ เมื่อสงครามยุติใช่ไหมฮะ
ครับ
เดิมเนี่ยลาวหรือเขมรเนี่ยอยู่ภายใต้ฝรั่งเศส ใช่ไหม
ใช่
เมื่อสงครามยุติ ฝรั่งเศสก็จะกลับมา
อืม
เอาละคืนมาคืนมาไอ้นี่มันของฉัน
<chuckles> ใช่
นะ
ๆ
ทีนี้ปัญหาคือในช่วงที่ญี่ปุ่นยึดลาวหรือเขมรเนี่ยก็มีกระบวนการใต้ดินของลาวนะ
ใช่
เขมรเนี่ยซึ่งก็ support อ่ะแน่นอนเวียดนามด้วยซ้ำเนาะโฮจิมินห์นี่ชัดเจนเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งก็ถูก support แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากปรีดีด้วยเหมือนเสรีไทยเราเนี่ยนะฮะ
อืม ๆ
นะฮะพวกนั้นก็จะบอกอะไรวะกูอุตส่าห์รบกับญี่ปุ่นแทบตายมึงไม่ช่วยหาอะไรเลย
เออ
แล้วพอถึงเวลาไล่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแพ้ออกไปแล้วเนี่ยมึงจะกลับมาเอา
ครับ
ก็เช่นเดียวกันกับในชวาหรือในอินโดเนี่ย
อืม
ก็หน่วยหน่วยหน่วยใต้ดินหรือกลุ่มก่อต้านใต้ดินเนี่ยก็รบกับญี่ปุ่นเป็นบ้าเป็นหลังเนาะ
ครับ
นะครับก็ตายไปเยอะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าพอพอญี่ปุ่นออกไปเสร็จดัชหรือฮอลแลนด์ก็กลับเข้ามาบอกอ่ะนี่มันเคยเป็นของฉันเอาคืนมา
ใช่ อา
อ่ามันก็ต้องรบต่อฮะมันก็ต้องรบต่ออีกอ่ะก็ต้องรบกับดัชเหมือนกับที่ลาวเขมรเวียดนามเนี่ยรบกับเฟรนช์ก็คือคนอินโดคนคนชวาคนในแต่สุมาตราอะไรก็ต้องรบกับดัชต่อ
ครับ อืม ครับ
แต่คราวนี้เนื่องจากโอ้โหอินโดนีเซียนี่ใหญ่มากนะครับ
ใช่ๆ
มัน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 มีเกาะทั้งชวาสุมาตรา สุราเวสีอะไรพวกนี้
ครับ
ตอนที่ปลดปล่อยเนี่ยทั้งซูการโนกับฮัตทาปลดปล่อยชวาออกจากดัชได้คือดัชยอมอะนะ
ครับ
นะครับแล้วก็ประกาศเอกราชเนี่ยหลายเกาะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชวาเป็นเอกราชแล้วเนาะ
อา
อันนี้เพราะนั้นเพราะนั้นกระบวนการต่อสู้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมสนใจแล้วก็พอมาเขียนเนี่ยมันก็
ครับ
คือมันมีคนที่เสียชีวิต จากตรงนั้นเยอะแล้วกลุ่มคนที่ต่อสู้เนี่ยผมเอาว่าง่ายๆในทุกประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมเนี่ยมันไม่ได้มีแต่นักวิชาการปัญญาชนที่เป็นการต่อสู้พวกนั้นอาจจะเป็นที่รู้จัก เป็นที่รู้จำอย่างซูการโนฮัตทาเนี่ย
ครับ
แต่มันมีคนจำนวนมากที่ไม่ใช่คนแบบนั้นอย่างเช่นกรรมกร
อา
เขาก็มีกระบวนการกรรมกรนะ
ครับผม
เหมือนตอนที่เราต่อต้านญี่ปุ่นเนี่ยเราก็มีกระบวนการกรรมกรในการต่อต้านญี่ปุ่นนะ
ใช่ๆครับ
ครับของไทยเนี่ยร่วมกับเสรีไทย
ครับ
มีโจรนะครับ ในบันดุงเนี่ยโจรเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มใหญ่เลยในการต่อต้านญี่ปุ่น
อืมเออ
เขาเรียกว่าบัณฑิตหรือ
ครับ
B A N D I T เนี่ย bandit เนี่ย
ครับ
ซึ่งผมก็ให้ตัวแทนคือศรีอรพินโทนะอืม
ครับ
bandit เนี่ยเป็นเป็นกลุ่มโจรซึ่งพูดง่ายๆเป็น outlaw มามาแต่เดิม
ครับ
แล้วก็คือเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนักกับกระบวนการใต้ดินนะครับแต่สิ่งที่ทำเนี่ยก็คล้ายๆกับพยัคฆ์ร้ายไทยถีบเรานะก็คือว่า
ครับ
คอยปล้นอาวุธญี่ปุ่น คอยปล้นอาหารยุทโธปกรณ์ญี่ปุ่น แล้วก็อาจจะแบ่งปันให้กับกระบวนการใต้ดินบ้างแบ่งปันให้กับชาวบ้านบ้างนึกออกไหมฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ไอ้กระบวนการแบบนี้ ไม่ว่าจะมากจะน้อยมันก็ทำให้กองทัพญี่ปุ่นอ่อนแอซึ่งซึ่งพอ พอขบวนการตรงนี้มันมันยุติลงปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นซูการโนฮัตทาหรือไม่ว่าจะเป็น พวกโจรไม่ว่าจะเป็นกรรมกรพวกนี้เขาก็ต้องมาประชุมกันว่า จะจะจัดสรรอำนาจกันยังไงซึ่งตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่ชุลมุนชุลเกมาอีกหลายสิบปีเนาะเหมือนกับในลาวเหมือนกันแหละที่ในที่สุดก็ชุลมุนกันไปชุลมุนกันมาจนลาวฝ่ายซ้ายขึ้นมามีอำนาจนะครับ
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ใช่
ซึ่งซึ่งเรื่องพวกนี้น่าสนใจในแง่ของจักรวรรดินิยม
อืม ครับผมเนี่ยเลยถือโอกาสนี้นะครับคุณผู้ฟังครับชวนคุณผู้ฟังอ่านครับผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นแฟนงานเขียนของอาจารย์อนุสรณ์เนี่ยได้อ่านเล่มนี้แล้วแต่สำหรับท่านที่ยังไม่ได้อ่านนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคือสมัยนี้บางคนก็จะเรียกว่าสปอยนะแต่ผมว่าไม่นะมันคือการ เล่าโดยนักเขียนเล่าเองว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เอ่อเรื่องราวมันผูกโยงถักร้อยด้วยกันและที่สำคัญอาจารย์พูดถึงเรื่องของ ไอเดียที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความไม่จีรังยั่งยืนของชีวิต double life นะครับก็คือของสิ่งหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งหรือเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยบางทีมันมีอะไรที่มันซ้อนอยู่ในนั้นอยู่เบื้องหลังบางทีเป็นเบื้องหลังของเบื้องหลังอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้เราควรจะต้องอ่านครับแล้วก็ที่อาจารย์พูดมานะฮะเหตุการณ์จริงในฐานะผมก็เรียนประวัติศาสตร์มาบ้างเหมือนกันเนี่ยประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงเนี้ยหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่าง ช่วงจักรวรรดินิยมช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและหลังจากนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเพราะมันส่งผลต่อการก่อร่างสร้างตัวของชาติของอะไรต่อมีอะไรต่างๆนานาผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจครับแล้วก็เป็นการนำเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์มาถ่ายทอดผ่านวรรณกรรมซึ่งแน่นอนครับหลายเล่มเขาก็ทำกันแต่ว่าเล่มนี้ผมว่ามีความพิเศษอยู่ตรงนั้นลองอ่านดูครับผมเชื่อว่าจะเป็นอีกแรงหนึ่งที่ทำให้เราได้สนใจเหตุการณ์ในอดีตแล้วก็บางอย่างอาจจะเชื่อมโยงมาถึงบ้านเราด้วยซึ่งตรงนี้ผมว่าคงไม่รบกวนอาจารย์อนุสรณ์เพราะเดี๋ยวจะต้องให้ท่านผู้อ่านลองอ่านดูและลองพูดคุยนะฮะการศึกษาประวัติศาสตร์คือการสนทนาเพราะฉะนั้นสนทนากับหลักฐานกับวรรณกรรมกับอะไรต่อมีอะไรนั้นลองดูครับผมว่าเล่มนี้น่าจะเป็นเพื่อนให้เราได้สนทนากับอดีตได้อย่างน่าสนใจทีเดียวสุดท้ายครับอาจารย์ครับพอดีเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วเนี่ยอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงนักอ่านหรือว่าเพื่อนๆในวงการนักเขียนบ้างไหมครับ
ก็ ก็อยากให้ช่วยแบ่งๆเวลามาอ่านหนังสือว่าไม่รู้ผมว่าจริงๆคนรักการอ่านหนังสือก็คงอ่านหนังสืออยู่แล้วเนาะ
ครับ
นะครับ
ครับ
อย่างอย่างหลายๆเล่มที่ที่ผมคิดว่าเข้า shortlist เนี่ยเราก็ต้องถือว่าทำให้เห็นเลยว่าวรรณกรรมไทยมีมีมีแนวทางการเขียนที่น่าสนใจมาก
อืม
นะครับก็ก็อยากจะชวนให้อ่านอ่านพูดง่ายๆเนาะ
ครับ
หลังๆการสั่งหนังสือมันก็ไม่ยากอย่างผมมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ก็สั่งเอาจากบางทีก็ร้านหนังสือเผลอๆบางทีก็สั่งจาก
ใช่
Shopee ด้วยซ้ำ Lazada นะครับก็ก็ก็คิดว่าการอ่านเป็นเป็นอะไรที่น่าจะ
ใช่ ใช่
เป็นความสนุกเพลิดเพลินที่ไม่ได้ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากเทียบกับการไปเที่ยวอย่างอื่น
ใช่ ครับครับครับ
ครับ
ก็โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เวลากับเราครับแล้วก็อาจารย์รักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีโอกาสเราคงจะได้พูดคุยกันในหัวข้ออื่นๆอีกนะครับขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับ สวัสดีครับ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า หรือที่อีเมล writer at so center at gmail dot com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ